ไอเด็กไม่รู้จักหัวนอนปลายเท้า แกคิดว่าฉันคนนี้เป็นใครกัน น้อยแน่แก ตาเบิร์นเบซาโด พายุมัด ใบมีดยางยืด ทะเลทราย ตอนนั้นฉันพูดไปแล้วใช่ไหม ว่าจะก้าวข้ามแกไปให้ได้
戦いの続く宮殿広場で
วีวีตะโกนสุดเสียงจากลานหน้าพระราชวัง
声を限りに叫ぶビビ。
ที่การต่อสู้นั้นยังคงดำเนินอยู่
しかし
แต่ทว่าเสียงนั้นก็ส่งไปไม่ถึงเหล่านักรบที่กำลังเดือดพล่านตอนนั้นเอง
興奮した戦士たちにはその声が届かない。その時、轟音とともに
มีบางสิ่งตกลงมา
広場に何かが落ちてくる。
ที่ลานกว้างพร้อมกับเสียงดังสนั่นสิ่งนั้นคือครอกโคไดที่พ่ายแพ้ให้กับลูฟี่
それはルフィに敗れたクロコダイルだ。突然の出来事に戦乱は
ด้วยเหตุนี้จึงทำให้การต่อสู้หยุดชะงัก พร้อมกันนั้นเองฝนก็เริ่มตกลงมาอารมณ์ตึงเครียดในสนามรบก็เริ่มลดลง
同時に降り始めた雨に戦場の殺気が薄まっていく。
หยุดต่อสู้กันเถอะค่ะ
ついに
ในที่สุดเสียงตะโกนของวีวีก็ส่งไปถึงพวกเขา
ビビの叫びが彼らに届く。人々を救おうと必死に抗う王女の声。
เสียงของเจ้าหญิงที่พยายามแทบเป็นแทบตายเพื่อช่วยชีวิตผู้คน
今降っている雨は
ฝนที่ตกลงมาตอนนี้มันจะกลับมาตกอีกครั้งเหมือนเมื่อก่อน
昔のようにまた降ります。悪夢はすべて
เพราะฝันร้ายได้จบลงแล้วค่ะ
終わりましたか。
武器を捨てる両軍の兵士。
ทหารทั้งสองฝ่ายได้ทิ้งอาวุธลง
麦わらの一味に救出された
ราชาคอบราที่พวกหมวกฟางช่วยออกมา
国王コブラが姿を現し、
ปรากฏตัวขึ้น
民衆に終戦を宣言する。
และประกาศยุติสงครามต่อหน้าประชาชน
こうして
และแล้วสงครามภายในอาณาจักรอาลัมบัสตาก็สิ้นสุดลงโดยไม่มีใครรู้เลยว่าพวกโจรสลัดร่วมมือกับเจ้าหญิงต่อสู้แบบเอาชีวิตเข้าแลก
アラバスタ軍の戦は終結した。王女と共に命を懸けた海賊たちの戦いは誰も知らない。
ビービー、
วีวีเธออิ่มแล้วเหรอ
もうお腹いっぱいなの？もたもたしていたら
ถ้ามัวแต่เอื้อระเหยอยู่เดี๋ยวพวกลูฟี่ก็กินหมดนะ
全部ルフィたちに食べられちゃうわよ。
ใช่แล้ว เดี๋ยวโดนแย่งนะ
アホ、お前の話をしてん。
เจ้าโง่เขากำลังพูดถึงนายอยู่นะเฟ้ย
ええ、
เออไม่เป็นไรขอบคุณนะ
大丈夫、ありがとう。何か
กำลังคิดอะไรอยู่สิเนี่ย
考え事みたいね。
やっと取り戻した
อาราบัตตาประเทศของพวกฉันกู้คืนกลับมาได้แล้ว
私たちの国アラバスタ。及ばずながら
ถึงกำลังของฉันจะไม่มากพอ
その復興を助け、
แต่ฉันก็อยากจะเป็นพลังให้กับประเทศ
人々を導いて国の力になりたい。
ช่วยฟื้นฟูและชี้นำประชาชน
それは本当の気持ちなの。
นั่นคือความรู้สึกจริงๆของฉัน
あ、
เออ ก็ดีนี่นา
いいじゃないか。そうね、
นั่นสิ ฉันก็ว่าถูกนะ
正しいと思うわよ。だけど私は
แต่ฉันน่ะ ไม่อยากจากพวกคุณลูฟี่เลย
ルフィさんたちとも離れたくはない。みんなと一緒にこのまま。
อยากอยู่ด้วยกันกับทุกคนแบบนี้
それも
นั่นก็เป็นความรู้สึกจริงๆ
偽りのない私の気持ちなの。
ของฉันเหมือนกัน วิวีจัง
ねえみんな、
นี่ทุกคน
私
ฉันควรทำยังไงดีเหรอ
どうしたらいいの？
พวกเราให้เกียรติการตัดสินใจของเธอเสมอแหละ
私たちはいつでもあなたの出す答えを尊重するわ。
คุณนามิ
ナミさん。このまま別れることになってもいいの？
จะลาจากกันทั้งๆแบบนี้เหรอ เป็นคนสำคัญไม่ใช่เหรอ
大切な人なのでしええ、
ใช่
大切な仲間よ。
เป็นพวกพ้องคนสำคัญ เพราะอย่างนั้น
だから
พวกเราจึงอยากให้ความสำคัญกับความรู้สึกของวีวีจังไงล่ะ
ビビの気持ちに寄り添いたいの。今は一緒にいられればそれでいいわ。
ตอนนี้แค่ได้อยู่ด้วยกัน นานขึ้นอีกนิดก็พอแล้ว
思い出の中だとしても
ถึงจะเป็นเพียงแค่ในความทรงจำก็เถอะ
少しでも長く。明日
ฉันจะไปบอกวีวีแล้วนะว่าพรุ่งนี้จะรออยู่ที่ท่าเรือนาโนฮานะถึงเที่ยง
菜の花の港でじゅうにじまで待つとビビに伝えてきたわ。ビビ、今度は一緒に来てくれるのかな？
คราวนี้วีวีจะมาด้วยกันไหมนะ
本当か？
จริงเหรอวีวีจะมาด้วยกันเหรอ
一緒に来るのかビビ？そうね、
นั่นสิฉันก็อยากให้มาด้วย
来てほしいけど
แต่ที่นี่เป็นโลกแห่งความทรงจำนี่นา
ここは記憶の世界よ。残念だけど
ถึงจะน่าเสียดายก็เถอะฉันว่าคำตอบก็คงไม่เปลี่ยนหรอก
答えは変わらないと思うわ。
あの時と同じ答えだとしても、
ต่อให้คำตอบเหมือนตอนนั้น มันก็เป็นคำตอบที่วีวีจังคิดมาดีแล้ว
ビビちゃんが悩んで出す答え、しっかり受け止めねえとな。
เราต้องเคารพคำตอบของวีวีจังนะ
行くか、ルフィ。
ไปกันเลยไหมลูฟี่
よし、
เอ้าไปกันเถอะ
行こう。今回
คราวนี้แมรี่น่าจะอยู่ที่นาโนฮานะนะ
メリー号は菜の花にあるはずよ。よし、菜の花に向かおう。
ดีละงั้นไปนาโนฮานะกันเถอะ
しまった、
แย่แล้ว
どうした、ルフィ。
เป็นอะไรไปล่ะลูฟี่
弁当忘れた。
ลืมข้าวกล่อง
後で作ってやる。
เดี๋ยวฉันจะทำให้ไหมรีบไปนาโนฮานะกันก่อนเถอะ
まずは菜の花に急ぐぞ。
ฮู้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 
ルフィさん、
คุณลูฟี่
みんな
ทุกคน
本当にありがとう。
ขอบคุณจริงๆ
自分が海賊になるなんて
ฉันไม่เคยคิดเรื่องจะไปเป็นโจรสลัดเลย
考えたこともない。そんな人生の選択なんて
การเลือกใช้ชีวิตแบบนั้นคงเป็นไปไม่ได้อีกเลย
この機を逃したら
ถ้าพลาดโอกาสนี้ไป
もう一生ありえない。
ฉันไม่เคยคิดว่าการเป็นเจ้าหญิงนั้นน่าเบื่อ
王女であることをつまらないと思ったことがないし、
และต่อให้การกบฏจบลง
反乱が終わっても
ประเทศก็ยังอยู่ในช่วงยากลำบาก
国はまだ大変な時期。
私が行くなら
ถ้าฉันไป
あなたも行くわよね。
เธอก็จะไปด้วยสินะ
ねえカルー、
นี่กาลู เธอน่ะ
あなたは
อยากทำยังไงเหรอ แกว
そんなに似ちまう。
เหมือนกันได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
マネマネの実ってので変身されちまうと。
เวลาแปลงร่างด้วยผลมาเน่มาเน่แล้วน่ะ
とにかくしっかり締めとけ。
ยังไงก็เถอะพวกเราต้องระวังตัวไว้
今回の相手は謎が多すぎる。
คู่ต่อสู้ครั้งนี้ มีปริศนาเยอะเกินไป
なるほど。
อย่างนี้นี่เอง
あんな奴が敵の中にいるとなると、
ถ้าคนพันนั้นเป็นหนึ่งในศัตรูของพวกเราแล้วก็
うかつに単独行動取れねえからな。
คงต้องระวังตัวเวลาทำอะไรคนเดียว เอาล่ะ ยังไงก็เถอะ หลังจากนี้ถ้าเกิดอะไรขึ้น ที่แขนข้างซ้ายตรงนี้
仲間の印だ。
คือสัญลักษณ์ของพวกพ้อง ถ้าอย่างนั้นขึ้นฝั่งกันเลย ไปร้านอาหาร แล้วก็อาลาบัสตา เป็นของแถมหรอกเหรอ
仲間のためには
โยนทุกอย่างทิ้งเพื่อพวกพ้องสินะ
全てを投げ出してしまうのね。
ฉันไม่เข้าใจเลย
私にはわからないわ。
พวกพ้องน่ะ
仲間ってそんなに大切に思えるものなの？
สำคัญได้ขนาดนั้นเลยเหรอ พวกเขาออกจากอันบาน่ามุ่งหน้าไปนาโนฮานะที่มีเรือโกอิงแมรี่รออยู่ อ๋อ เมื่อกี้ลิมมันแอบดูความทรงจำสินะ
大変だ！
เนี่ยแล้ว
軍艦が向かってくるぞ！
เรือรบกำลังมุ่งหน้ามาทางนี้แล้ว ทำไมกันเนี่ย พวกเราอยู่คนละที่กับคราวก่อนนี่นะ
結局こうなっちまう。
สุดท้ายก็เป็นอย่างนี้เหรอ
行くぞルフィ、
ไปกันเถอะลูฟี่เที่ยงแล้ว
じゅうにじを回った。
ทุกคน ดูนั่นสิ มาแล้ว วิวีไง
お別れを
ฉันมาบอกลาทุกคน
言いに来たの。
ฉัน
私
ไปกับทุกคน
一緒には行けません。
ไม่ได้ค่ะ
今まで本当にありがと
ขอบคุณจริงๆ สำหรับที่ผ่านมา
う。冒険は
ถึงฉันจะ
まだしたいけど、
อยากผจญภัยต่อ
私はやっぱりこの国を
แต่ว่าฉันน่ะ รักประเทศนี้ค่ะ
愛してるから。
เพราะอย่างนั้น
だから行けません。
จึงไปไม่ได้
そっか。
งั้นเหรอ
私は
ถึง ถึงแม้ว่า
私はここに残るけど、
ฉันจะอยู่ที่นี่ต่อ
いつか
แต่ถ้าได้เจอกันอีกครั้ง
もう一度仲間と
ช่วยเรียกฉันว่าพวกพ้อง อีกครั้งจะได้ไหมคะ
呼んでくれますか。
じゃあ
ถ้างั้น
そこに輪になって並んで。
ไปยืนล้อมวงตรงนั้นสิ
何なんだよリム。
อะไรเนี่ยลิม
黙って手をつないで。
เงียบๆ แล้วจับมือกันไว้
繋いだぞ。
จับแล้ว
本当は私が触れるか、
จริงๆแค่ฉันแตะพวกนายหรือพวกนายแตะตัวฉันก็กลับไปได้แล้ว
私に触れているだけで戻せるんだけど。こんな風につながっていれば
แต่จับมือกันไว้ดีกว่าจะได้ทำทีเดียวเสร็จ
一度で済むわ。
ชื่อวาฟเฟิลเริ่มปรากฏในประวัติศาสตร์เมื่อ
なるほど。
สองร้อย ปีก่อน ถูกสลักอยู่บนประติมากรรมในสุสานกษัตริย์อาราบัสตา
どういうことかしら。
แต่จากที่เห็นประวัติศาสตร์น่าจะมีมานานกว่านั้น เกิดอะไรขึ้นกับเกาะนี้เมื่อ สองร้อย ปีก่อนกันนะ คิ้วถูกดูดเข้าไป พวกลูฟี่ได้พลังคืนมาแล้ว
記憶とは違う展開を見せる世界に
พวกหมวกฟางต่อสู้อย่างยากลำบากในโลกที่ต่างไปจากความทรงจำแต่พวกเขาก็นำสายสัมพันธ์แห่งพวกพ้องแปรเปลี่ยนเป็นพลัง
苦戦する麦わらの一味。それでも仲間との絆を力に変え、クロコダイルを打ち倒した。
จัดการครอคโคไดล์ได้สำเร็จ
そして
เมื่อพวกเขากลับมายังเกาะ
島に戻った彼らの前に
ก็พบรูปปั้นยักษ์ตัวใหม่ยืนขวางอยู่
新たなる巨像が立ちふさがる。辞書、
บทต่อไป โบราณสถานฝุ่นทรายและรูปปั้นวายุ
砂塵の遺構と風の巨像。
もう死んでもいい。
ถึงตายก็ไม่เป็นไรแล้ว
うるせえ。
หนวกหู
大丈夫か、リム。
เป็นอะไรไปหรือเปล่าลิม
顔色が悪いみたいだ。
สีหน้าดูไม่ดีเลยนะ
別に
ไม่มีอะไร
心配いらないわ。
ไม่ต้องเป็นห่วง
もう戻ってきたのか？
กลับมาแล้วเหรอ
まだ半日も経ってないじゃねえか。
ยังผ่านไปไม่ถึงครึ่งวันเลยนี่นะ
ははは、
ฮ่าฮ่าฮ่า
その様子だとうまくいったみたいだな。
ท่าทางแบบนี้ไปได้สวยสินะ
半日だと。
ครึ่งวันเหรอ
メモリアと
เมโมเรียลกับโลกจริงมีความสั้นยาวของเวลาต่างกันน่ะ
現実の世界では時間の長さが違うの。
さて、
เอาละ
俺からも朗報がある。
ฉันเองก็มีข่าวดีมาด้วย
でかいキューブを持っているはずの
ฉันเจอที่ตั้งของรูปปั้นที่น่าจะมีคิ้วชิ้นใหญ่แล้วนะ
巨像の居場所を見つけたぜ。準備ができたら出発しよう。
ถ้าเตรียมตัวพร้อมกันแล้ว
声をかけて。
ก็ออกเดินทางกันเลย มาเรียกด้วยล่ะ <laughs> อะไรกันเนี่ย หน้าตาประหลาดจัง
何かの装置
เป็นอุปกรณ์อะไรสักอย่างหรือเปล่า
か。危ねえ装置じゃねえだろうな。
คงไม่ใช่อุปกรณ์อันตรายหรอกนะ
チョッパー、
ชอปเปอร์
触るなよ。
อย่าไปจับล่ะ
わ、わかった。
อ่ะโอเค โอเค
この島に昔からある何かの合成機だそうだが、
น่าจะเป็นเครื่องสังเคราะห์อะไรสักอย่างที่อยู่บนเกาะนี้มานานแล้วแต่ดูเหมือนจะใช้งานไม่ได้นะ
動かすことはできないらしい。
動かせないって
ใช้งานไม่ได้เหรอ
壊れてるのか？
ไม่เสียเหรอ
さあ、
ไม่รู้เลยแฮะ
俺にはさっぱりだ。
ลองไปถามริมดูสิ
直接リムに聞いてみるがいい。そうか。
เหรอ
じゃあリムちゃんに聞いてみるか。
งั้นลองไปถามริมจังกันเถอะ
リムさんはどちらに行かれたんですかね。
โอ้คุณริมไปไหนเหรอครับ
私なら
ฉันอยู่ตรงนี้
ここにいるわ。
かわいい。
น่ารัก
これはムカシック合成機。
นี่คือเครื่องสังเคราะห์อดีตการ
キューブの情報を合成する機械よ。
เป็นเครื่องจักรสำหรับสังเคราะห์ข้อมูลคิ้ว
名前はムクチー。
ชื่อว่ามุคุจิ
それで、そのムクチーは何を合成すんだ？
เออแล้วเจ้ามุคุจิ มันเอาไว้สังเคราะห์อะไรเหรอ
説明するわ。
เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะ
すげえ技術だな。
เทคโนโลยีสุดยอดไปเลย
どういう原理なんだ？
แต่มันใช้หลักการยังไงเหรอ
さあ、
ไม่รู้สิ
ムクチーは昔からあるけど、私にはわからないわ。
มุคุจิมีมาตั้งแต่สมัยโบราณ แต่ฉันก็ไม่รู้หลักการของมันเหมือนกัน
合成の理屈はこいつを作ったやつにしかわかんねえ。
คนที่รู้หลักการสังเคราะห์ของเจ้านี่ก็มีแต่คนที่สร้างมันขึ้นมาสินะ
それに、
อีกอย่างนะ
今は動かすことさえできないわ。
ตอนนี้แค่เดินเครื่องยังทำไม่ได้เลย
アディオのやつもそう言ってたな。
เจ้าอาดิโอก็พูดแบบนั้นเหมือนกัน
この機械は壊れてんのか？
เครื่องมันพังอยู่เหรอ
使える人がいないの。
ไม่มีใครใช้มันเป็นน่ะ
ムクチーは訓練されて、
คนที่ใช้มุคุจิได้ต้องเป็นคนสองคน
息の合った二人にしか使えないから。
ที่ถูกฝึกมาและเข้าจังหวะกันได้ดีเท่านั้น หรือถ้ามีแขนสี่ข้างก็อาจจะใช้คนเดียวได้
腕がよんほんあれば一人で使えたかもね。一人なら息を合わす必要もないし。
ถ้าคนเดียวก็ไม่จำเป็นต้องทำให้เข้าจังหวะกับใครด้วย
あら、
อ๋อ แค่มีสี่แขนก็พอเหรอ
よんほんあればいいのかしら。
ええ。
โรบินใช้เครื่องสังเคราะห์ได้แล้ว
アディオは
ดูเหมือนอาร์ดิโอจะอยู่ด้านหน้าสะพานแล้วนะ
橋の前にいるみたいね。
ทุกคนพร้อมหรือยัง
みんな準備はいい？
เอ้ย แค่คิดว่าต้องสู้กับรูปปั้นอีกครั้งก็ท้อแล้ว
また小僧と戦わなきゃいけねえのかと思うと気が重いぜ。
เอาละครับ ไว้มาต่อกันละครับ สำหรับ part นี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไปแล้วครับ